เอาละครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นที่เจ็ดนะครับ ไม่ต้องพูด part แล้วเนาะ ดูเอาเองแล้วกัน <laughs> เอ่อ ผมต้องเปลี่ยนซีซั่นใหม่นะครับ เนื่องจากว่า Minecraft เสื่อมมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนักหนานะครับ ช่วงนี้ หลายแอปมากเลยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้เราจะอยู่กันในนรกนะครับ ไม่ออกไปโลกโอเวอร์กันเนาะ อ่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ เราจะมีสมุด Minecraft Movie นะครับผม Minecraft Movie เนาะ มาด้วยนะครับผม โอเค มา อันดับแรกต้องระวัง <laughs> ต้องระวัง แล้วก็ค่อยๆตัดไม้นะครับ ไม้ในนี้มีนะ แต่ถ้าเป็น เอ่อ ก่อนเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก นะครับ ไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยการที่จะอยู่ที่นี่ยากมากนะครับ เพราะว่า เพราะ เพราะ เพราะว่าอย่างนี้แหละ เอา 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 ยิงทำไม นี่นะ นี่รู้จักหมัดไหม หมัดอัคคีอ่ะ หมัดอัคคี หมัดอัคคี นั่นแหละผมบอกแล้ว การที่จะอยู่ที่นี่นั้นยากมากนะครับ เพราะว่ามันมีอุปสรรคตลอดเวลา และ และ ไม่มีของเหล็กนะครับ การที่เราจะหาของได้ก็คือรูทจาก Nether Fortress เอา ตายแน่ ตายแน่ ผมบอกเลย ยากครับ ซีซั่นนี้ ยากแต่ท้าทายดี นี่มันให้เราคราฟอะไรเนี่ย อ๋อ อาวุธ อันนี้ผมใส่ Action and Staff ผสมกับ เอ่อ Ultramarine นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะดูแบบแปลกๆหน่อยนะ อะไรเนี่ย นี่เห็นไหม เออ ตัดไป โอ้โห ผมรอ Essential เขาอัปเดตระบบให้แบบตัดไอเนี่ยบล็อกหวาดด้วยนะครับ โอ้ อันนี้ไม่ใช่ต้นไม้ของแท้ ไม้โคตรสำคัญนะตอนเนี้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไมหลอดมันไม่ลดวะ มันต้องลดดิ ผมปรับโหมดอันนี้อยู่นะ โหมดปกตินะครับ เห็นไหมความยากปกติ หรือว่ามีอะไรแปลกๆเปล่า ซื้อจำกัด เรเซ็ต เรเทสซิ่งมันกดเปิดได้นะ แต่มันเปิดไม่ได้ งงไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีปัญหาหรือว่าไงวะ
ค่ะ พรบกับประกันสำเนาใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ก็คือไออันที่สิที่ส่งไว้ให้ในไลน์ใช่ไหมคะ
อ๋อนี่การฟื้นฟูของธรรมชาติ ไฟลุกลามที่ที่บนโลกสุดครับ
ได้ได้ค่ะมารับได้ค่ะ
ไม่ขึ้นได้การทดลองเดือด
ได้ ค่ะ
ๆนี่คือทำลายได้ ปกติแล้วมั้ง แต่มันไม่ลดเลย คืออะไร บั๊กมั้งผมว่า ไม่เอาดิ มันไม่ท้าทาย เดี๋ยวต้องแก้ก่อนไฟลุกลามได้บนโลกสุดที่ระเบิดได้ อยู่ในมือของการฟื้นฟูทางธรรมชาติได้บล็อก ได้บล็อกจากการขุดเออมันก็ต้องได้อยู่แล้วไม่ใช่เปิดใช้งานบล็อกคำสั่งปิดนะครับ อืมช่างเถอะนะครับ น่าจะยังมีปัญหาอยู่เนาะ เดี๋ยวผมไปแก้เอา เอามา เดี๋ยวเรามาครับ อุปกรณ์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปสำรวจพื้นที่ในบริเวณนรกนี้นะครับ อ่า ลดละ พี่ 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 ใจเย็นพี่ โอ้ย โอ้ย เกิดไหนอะอ้าว มันเกิดรูปปกติอะ โอ้ เดี๋ยวผมค่อยไปนั่งเซตคำสั่งนะว่ามัน อย่างนี้ยังไง อ้าว แล้วทำไมมาเกิดตรงนี้เนี่ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย อะไรอะ เมากูซ่า อะไรอะ โอ้ย พี่ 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 ผมไม่สู้ พี่ ไม่เอา ไปแล้วอีก อยู่ก็อยู่ อ้าย กระตุก โอ้โหเกต ดวงสุดยอดจัดอะ เอาดิ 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 เอาดิวิ่งแข่งกันเหรอ วิ่งแข่งเหรอ มันยังตามมาอยู่อ่ะ ตายผมว่าผมว่าเละ เละแน่ๆ มันมาแล้ว ไปแล้วกระโดดลงลาวาแล้วครับไปครับไป เออมันสามารถออโลปกติได้นะเดี๋ยวผมค่อยไปนั่งแก้นะครับ โอ้เลยเชี่ย ผมบอกเลยบอกแล้วใช่ไหม ดุเดือดครับซีซั่นนี้ เพราะว่า พิกลินเพียบไปหมดเลย อย่าให้ได้ของทองนะมึงนะ เสร็จแน่ผมบอกเลย ใครอีก อือหือ ตามหลังอยู่ซะด้วยนะครับเดี๋ยวเราปัดโค้งเลยเลี้ยวเลย ไป โอ้ยมี มันตามมา มา มา มึงอีกแล้วเหรอ มาดิ เอาดิ อืม อือหืออือหือ อือหือ อือหือ ว้าย อย่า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  อย่าอย่าอย่าโอ๊ยโอ๊ย มาดิเดี๋ยวสู้เหรอ อยากสู้เดี๋ยวจัดให้ครับอยากสู้เดี๋ยวจัดให้ครับรอแป๊บ มาดิ อ้วนเหรอมึงอ้วนเหรอฮะ อ้วนนักเหรอ อ้วนแล้วเก่งเหรอ ขึ้นมา โอ้โหมันไม่ขึ้น สองคนเลยครับทีนี้ มาอย่าขี้โกงอยู่อะหลู อืมมาอีกตัวเลย พ่นไม่ถึงหรอก อ้าวสวยตายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทำบ้านก่อนทำบ้านก่อน เฮ้ยยากจัง หมูคิดขึ้นมาเองนะ ทดสอบก่อนทดเอ่อทดสอบก่อนจะมีหนึ่งร้อยวันจริงๆนะครับ พลังการโจมตีสาม เอ่อลองดูหน่อยดิ ลองไม่ได้มันต้องเป็นไม้ปกติ โธ่ <laughs> ผมว่าเราทำดาบมาดีกว่า อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับ ขอเวลาสักครู่ เนี่ยทำตกนะ โอ้โหพระเจ้า เต็มจอหมด ค้างจังเลย มาดิ มาดิ ดาบมันฟันไวเว้ย พวกเหมือนต้องรู้จักว่าดาบ ว่าดาบมันเป็นยังไง พังก่อนนะครับ ดาบอะ แต่ใกล้ตายแล้ว ต่อไปก็ขวาน โอ้โห เฮ้ย ใครเนี่ย ไม่ต้องพ่นมานะ อ๋อ มีวิธีแล้วครับ ในเมื่อมันดันกันขนาดนี้ โอ้ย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  นี่ครึ่ง part เข้าไปแล้วยังไม่ได้เลยเลย โอ้โห creeper charge ด้วยครับ creeper charge ไอ้ย่า ว่า creeper มันคงไม่เข้ามาหรอกเนาะ ผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับ creeper ระเบิดทีนึงผมบอกเลยโคตรรุนแรง พอแล้วมั้ง จะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ย เยอะเกิน ไปฝั่งไหนได้มั่งเนี่ย ตรงนี้ก็มี ไม่โดนหรอกไอ้ควาย มาดิ หลบฮอกลินอะ ลูกฮอกด้วย อุ้ย เดี๋ยวปัดโค้ง ค้าง ปัดโค้งแบบค้างครับผม โอเค ปิดได้ <sighs> เหนื่อยมาก โอเค มาตั้งสติ ซีรีส์นี้ผมจะเล่นกันยาวๆเลยนะครับ ยาวๆเลยนะ จนกว่า เอ่อ เราจะมีอุปกรณ์ Netherite นะครับ ประมาณสามอุปกรณ์แล้วกันเนาะ แต่ถ้า เออ ผมก็ไม่ชัวร์ เดี๋ยวถ้าจบตอนไหนก็ตอนนั้นแล้วกันนะ <laughs> วางแผนเยอะไม่ได้นะครับ คือมันไม่ คือมันควรจะใช้ไม้อื่นได้นะผมว่า เฮ้ย น่ากลัวจริงๆนะครับ มันมาแล้ว มาแล้ว เอ้า ไม่เข้ามา อู้ เหลือเชื่อมันไม่เข้ามา เอาเฮ้ย รออยู่ ฮัลโหล สวัสดีครับ ไม่อยู่ใช่ไหม ไม่อยู่ผมขยายแดนก่อนนะ โอเค ไม่อยู่นะครับผม คุยกับใครก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราจะขย- ขยายแดนของเรานะครับ ด้วยการอุดก่อน ตอนนี้เพียงแค่เราออกไปหาไม้ก็ยากแล้วครับ เพราะนี่คือมอดนะครับผม เอ่อ อะ Minecraft Movie นะครับ ถ้าไม่ใส่มันไม่ท้าทายไง พอใส่ปุ๊บไม่เหลือไง โอเค ตอนนี้เราขยายแดนได้เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดคลิปก่อนดีกว่าเนอะ <laughs> โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้กันเลยกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม เนี่ย มันไม่สามารถตั้งค่าได้ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน เออ เดี๋ยวผมไปตั้งค่าเอง ถ้ามีคอมมานด์บล็อกไม่ต้องแปลกใจนะ ผมตั้งให้มันเกิดในโลกนี้นะครับ โอเค เจอกันผม ทุย เจอกันคลิปหน้าครับ